الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. อัลฮัมดุลิลละห์ ขอชุกรต่ออัลลอฮ์นะครับที่พระองค์ขอชุกรต่ออัลลอฮ์ที่พระองค์ทรงโปรดประทานฮิดายะห์ให้กับเรา ประทานสติปัญญาที่ ประทานสติปัญญาให้กับเราเพื่อที่เราจะได้คิดถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับที่เราจะต้องไปสู่ตรงจุดนั้นนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ที่อัลลอฮ์ทรงโปรดประทานกุรอานให้กับเราและ เตือนเราทุกสิ่งทุกอย่างว่า อัลลอฮ์นั้นเป็นพระเจ้าให้เราเคารพภักดีต่อพระองค์และสุดท้ายแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเราทำเพื่อตัวเราเองเท่านั้นนะครับเมื่อตะกี้ อิหม่ามอ่านนะครับในซูเราะห์อัลอิสรอนะครับมีอยู่อายะห์หนึ่งว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม อินอัซะตุม อินอะห์ซันตุมอะห์ซันตุมลิอันฟุซิกุมวะอินอะซะตุมฟะละฮา หมายความว่าถ้าสู่เจ้าทั้งหลายนั้นได้ทำความดีนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นความดีที่อัลลอฮ์บอกหรือว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกนะครับ ก็เท่ากับว่าท่านทั้งหลายนั้นสู่เจ้าทั้งหลายนั้นทำเพื่อตัวสู่เจ้าเองนะครับอินอะห์ซันตุม เมื่อสู่เจ้าถ้าสู่เจ้าทำความดี อะห์ซันตุมลิอันฟุซิกุมก็เท่ากับว่าถ้าสู่เจ้าทั้งหลายนั้นทำความดีเพื่อตัวของสู่เจ้าเองอัลลอฮ์ไม่ได้อะไรเลยนะครับวะอินอะซะตุมฟะละฮาแต่ถ้าสู่เจ้านั้นทำความชั่วทำสิ่งที่เป็นสิ่งที่เลวทรามความชั่วต่างๆนั้นนะครับฟะละฮามันก็เป็นการชั่วสำหรับตัวสู่เจ้าเองนะครับมันไม่ได้ไปสู่อัลลอฮ์เลยอัลลอฮ์นั้น เป็นผู้ทรงมีอยู่อย่างเหลือล้นไม่ต้องการที่จะให้ถึงแม้ว่าเราจะทำความดีนะครับ มีหะดีษบทหนึ่งว่า ถ้ามนุษย์นั้น ทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับทำความดีเป็นคนที่ มีความตักวาสูงสุดเลยนะครับแล้วก็เชื่อฟังอัลลอฮ์ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับคนในโลกเนี่ย ก็ไม่ได้เพิ่มอะไรในอาณาจักรบัลลังก์ของพระองค์เลยนะครับแล้วถ้าบอกว่าคนทั้งหมดเนี่ยในโลกเนี่ยเป็นคนที่ว่าเป็นชั่วสุดๆเลยแล้วก็ทำความชั่วสุดๆนะครับก็เท่ากับว่าไม่ได้ทำให้อัลลอฮ์นั้นเดือดร้อนอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นขอให้เรานึกคิดนะครับขอให้เรานั้นได้ใช้สติปัญญาที่อัลลอฮ์ทรงโปรดประทานให้กับเรานี้นะครับในการคิด ขอให้เรานั้นอยู่กับตัวเราเองนะครับในแต่ละวันนั้นขอให้เราอยู่กับตัวเราเองลำพังบ้างแล้วก็ให้เราคิดบ้างว่า เราเนี่ยจะต้องกลับไปหาอัลลอฮ์นะครับแล้วเรานั้นทำความดีพอเพียงแล้วหรือยังหรือว่าเรากำลัง หรือว่าเรากำลังตกอยู่เป็นทาสของกิเลสตัณหา แล้วก็เป็นทาสของชัยฏอนนะครับ ซึ่งอัลลอฮ์นั้นบอกกับเราทุกสิ่งทุกอย่างว่า อย่าไปเคารพภักดีชัยฏอน ให้เคารพภักดีข้า อัลลอฮ์บอกนะครับ ที่ในซูเราะห์ยูซุฟ ยาซีน อายะห์ที่ 60 61 62 ประมาณนี้นะครับ อัลลอฮ์บอกว่าอะไร ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان ข้าเนี่ยไม่ได้สั่งเสียเจ้ากันนั้นหรือว่า อย่าได้เคารพภักดีชัยฏอน ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان ว่าอย่าเคารพภักดีชัยฏอน เคารพภักดีชัยฏอนหมายความว่าไงครับพี่น้อง หมายความว่าอัลอิบาดะห์ ความหมายหนึ่งก็คืออัตตออะห์ หมายถึงการเชื่อฟัง การเคารพภักดีนั้นไม่จำเป็นจะต้องมาสุญูดกราบไหว้ แต่ว่าการเชื่อฟังนั่นแหละคือการเคารพภักดีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นชัยฏอนนั้นน่ะเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดนะครับ เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีต่างๆนั้นนะครับ เทคโนโลยีต่างๆในโลกดุนยาเนี่ยที่ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงไฮเทคนะครับ แต่ว่าความไฮเทคเหล่านี้นะครับ ถ้าไม่ได้ถูกใช้ไปเพื่อความใกล้ชิดกับอัลลอฮ์นั่นน่ะ มันก็เหมือนกับลักษณะของชัยฏอน เพราะชัยฏอนน่ะมันฉลาด มันบอกว่า โอ้ อัลลอฮ์บอกว่าให้มันเคารพภักดี สุญูดเพื่ออาดัมน่ะ ต่ออาดัมน่ะ มันบอกว่าฉันจะเคารพภักดียังไง อัลลอฮ์สร้างฉันเป็นมาจากไฟ แต่สร้างอาดัมมาจากดิน ไฟนั้นมันดีกว่าดิน มันฉลาดนะครับ มันฉลาด มันก็อ้างนู่นอ้างนี่ ทำนองเดียวกัน คนเราเนี่ยนะครับพี่น้อง ขออัลลอฮ์ทรงโปรดคุ้มครองเรานะครับ ขอพระองค์ทรงโปรดคุ้มครองผมและพี่น้องทั้งหลายนะครับ ให้พ้นจากความรู้ที่ไม่ยังประโยชน์ ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอก สอนให้เราขอความคุ้มครองจากความรู้ที่ไม่ยังประโยชน์ اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع ความรู้เนี่ยคืออะไร ความรู้คือสิ่งที่เราจะต้องเอามันมาเนี่ย คนที่โง่กับคนที่ฉลาดเนี่ยเหมือนกันไหม คนฉลาดเขาสามารถเอาตัวรอด นั่นคือคนฉลาด แต่คนโง่เนี่ยไม่สามารถเอาตัวรอดได้นะ เพราะนั้นคนที่ฉลาดเนี่ยเขาก็เมื่อมีความรู้แล้วเนี่ย เขาก็ต้องปฏิบัติเพื่อให้ตัวเองนั้นนะรอดพ้นจากการลงโทษของอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์ เพื่อให้ตัวเองนั้นเป็นที่รัก